3 2 1ก็จากตอนที่แล้วนะครับที่แนะนำกล้องวีดีโอเทปเนาะแล้วก็วิธีการเอาวิดีโอจากในม้วนเทปอะมาอยู่ในคอมเป็นไฟล์ดิจิตอลนะครับก็มีเพื่อนๆทุกคนอะถามเข้ามาเยอะอีกแล้ว ในช่องทางส่วนตัวผมว่า เราจะหากล้องเทปเนี่ยได้ยังไงในไทยยังมีขายหรือเปล่าหรือถ้าเกิดในไทยมีขายเนี่ยจะหาจากไหนหรือว่าจะดูสภาพมันดีๆดูยังไงวันนี้ผมจะมาตามหากล้องเทปให้เพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นไปได้เดี๋ยวผมจะโทรไปหาพ่อค้าเลยว่าแบบว่าตัวนี้มันใช้ได้ไหมอะไรยังไงแล้วเราจะบอกกันก่อนว่าวิธีดูว่ากล้องเทปอันนั้นนะยังใช้ได้อยู่หรือเปล่าก็อย่างแรกเลยก็คือดูจากสภาพข้างนอกเนาะส่วนใหญ่กล้องเทปพวกเนี้ยแทบจะ 100% เลยก็คือมันจะทำจากพลาสติกเนาะอย่างเช่นถ้าเกิดมันมีรอยแตกหรืออะไรแบบเนี้ยก็คือตีเป็นว่าแบบไม่น่าซื้อเท่าไหร่ถ้าเกิดมันแตกเนาะแสดงว่าเคยตกหรือว่ากระแทกอะไรเงี้ยมาแล้วอย่างที่สองเลยก็คือขอดูเลนส์ว่ามันมีแบบว่าลาหรือว่ารอยขีดรอยข่วนอะไรงี้ขึ้นหรือเปล่าถ้าเกิดมีอ่ะอย่าไปซื้อเลยเพราะว่าแสดงว่าโดนเก็บรักษาไม่ดีถ้าเกิดลาขึ้นอ่ะแสดงว่ามันเก็บอยู่ในที่ชื้นเนาะ ถ้าเกิดเก็บในที่ชื้นอ่ะพวกวงจรอะไรแบบนี้มันก็คงเสื่อมแล้วก็คงพังไปเยอะแล้วอะไรแบบเนี้ยถ้าเกิดซื้อแบบที่มีจอแบบจอฟลิปมาดูได้ก็ให้ดูจอว่าจอแตกลายงาหรือเปล่าเพราะว่าพวกนี้มันเก่ายิ่งเก่าอ่ะถึงไม่เคยตกอะไรแต่อาจจะมีจอแตกได้เพราะว่ามันมีความชื้นอะไรแบบนี้เข้าไปตรงจอมันก็ทำให้จอเสื่อมหรือว่าแตกเป็นลายงาได้ต่อไปก็จะเป็นหัวอัดเทปว่าขอดูตรงหัวอัดเบี้ยวหัวเอียงหัวแตกหัว เป็นคราบหัวอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องซื้อเพราะว่าเท่ากับว่าถ้าเกิดซื้อมามันก็อัดไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าถ้าเกิดอัดไปมันก็จะอัดไม่เข้าเพราะว่าหัวอัดมันพังสุดท้ายเลยก็อาจจะลองอัดวิดีโอมาแต่อันเนี้ยมันยากนะจะบอกให้เขาอัดวิดีโอแล้วส่งมาให้เรามันก็ยากลำบากอีกอาจจะให้เขาเล่นวิดีโอที่แบบเคยอัดไว้ก็ได้ครับถ่ายหน้าจอถ่ายอะไรงี้มาก็ได้อันนี้หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับแล้วเราจะหากล้องเทปได้จากไหนบ้างล่ะ
Well, Bob, having the right accessories for your video shoots can make them both more enjoyable and successful.
Well then, what do I need first? Have a great time.
ที่แรกของผมอะที่ผมเคยเข้าไปหาก็จะมีอยู่เว็บหนึ่งก็คือเว็บขายดีนะครับเดี๋ยวเราจะมาลอง search อยู่ในเว็บขายดีกันดีกว่าว่าตอนนี้ทุกวันนี้มันยังมีกล้องเทปขายอยู่หรือเปล่านะครับ เว็บขายดี KAIDEE ก็ keyword ที่เราจะต้องค้นมันอ่ะก็จะมีหลักๆเลยก็พิมพ์ว่ากล้องวีดีโอเทปลองพิมพ์ดูนะกล้องวีดีโอเทป เราก็จะลองเลื่อนดูแต่จริงๆอะผมอะแนะนำว่าให้ดูยี่ห้อของ sony ดีกว่าเนาะเพราะว่าผมรู้สึกว่าแบตของ sony อะทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่แล้วที่ผมเน้นที่แบตเพราะว่าอะไรเพราะว่ากล้องพวกนี้มันอยู่ประมาณแบบ30ปี20ปีอะไรเงี้ยแบตที่แบบติดตัวมาก็คงเสื่อมหมดแล้วไม่ว่าจะกล้องยี่ห้อไหนก็เถอะเรายังหาอะไรแบตเปลี่ยนได้เนาะวิธีดูอย่างคือ อย่าดูตัวที่มันปีเก่ามากเพราะว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่ห่วยถ้าเกิดปีเก่าเนาะ ถ้าเกิดจะดูอันใหม่ก็อาจจะแบบปี 2000 ขึ้น 90 ไปปลายๆอะไรเงี้ยเราโอเคเพราะเราชอบสีมันเท่มาก หน้าตาก็ดีอยู่นะแต่ว่าน่าจะมีแต่ตัวกล้องอย่างเดียวซื้อที่มันแบบมีใส่ซองใส่ชาร์จอะไรมาให้มีกล่องให้เลยได้ยิ่งดีเนาะเพราะว่าแล้วถ้าเกิดมันไม่มีจะหาจากไหนใช่ปะล่ะ อันนี้ลองดูมันเขียนว่า digital8 ด้วยนะครับอันนี้น่าสนใจมากเฮ้ยโอเคตัวนี้โอเค เดี๋ยวเราจะลอง ทักเข้าไปถามนะครับว่ายังของยังอยู่หรือเปล่า เดี๋ยว ไปดูใน เอาง่ายๆนะ Shopee มีเปล่านี่ไงเราเจอแล้วครับ ขายกล้องวิดีโอ TRV96 NTSC เล่นม้วนระบบ hi8 ทักไป อยู่ไหม อยู่ไหม ที่สุดท้ายเลยที่แบบว่าอาจจะลำบากหน่อยแต่ว่าผมแนะนำให้ได้ว่ามันต้องทำยังไงนะครับก็คือใน eBay นะครับเพราะว่าฝรั่งอ่ะเขาเล่นกันเยอะมากเลยของมันก็เลยแบบมีเยอะมากๆเยอะแบบว่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ เอาเป็น digital8 เลยเนาะ นี่มันก็จะขึ้นมาเลยราคามันก็จะนี่ตามนี้เลยนะครับแล้วก็เราก็ดูว่าค่าส่งมันแพงมากหรือเปล่าถ้าเกิดค่าส่งมันแพงก็อาจจะ เอาไว้ที่หลังเนาะด้วยความที่ฝรั่งเมืองนอกเขาเล่นกันราคามันก็อาจจะสูงจากบ้านเราประมาณนึงแต่ว่าก็ไม่ได้หนักหนาอะไรขนาดนั้นแต่แบบว่าเราก็อาจจะหาแบบไม่ต้องครบเซตก็ได้อาจจะมีแค่สายชาร์จมีรีโมทมีอะไรอย่างงี้ก็พอ
Excuse me.
Yeah?
That's a Sony Handycam, isn't it?
Yeah.
You can record for 12 hours with that, can't you?
Yeah.
Why would anyone want to record for 12 hours?
Why? So you don't miss anything.
Oh. Oh, yeah, they're hilarious, aren't they?
Yeah.
Record for up to 12 hours on one battery with a Sony Stamina Handycam camcorder. Get a free anorak jacket with a purchase of select Handycam camcorders.
วิธีการดูของใน eBay ถ้าเกิดจะซื้อ videotape ต้องดูอะไรบ้าง มันก็จะมีดาวอะไรพวกนี้ครับของคนขายเงี้ยว่าแบบว่าคนขายคนไหนน่าเชื่อถือก็จะคนก็จะให้ดาวเยอะใช่ไหมอย่างน้อยก็ 4.5 ดาวอะไรประมาณนี้เนาะ วิธีการจะสั่งซื้อของใน eBay อ่ะเราอ่ะไม่มีความรู้เกี่ยวกับการจ่ายเงินด้วย PayPal หรือว่าการคุยกับฝรั่งเป็นภาษาอังกฤษอะไรแบบนี้เราก็อาจจะหาตัวแทนเป็นคนไทย ถ้าเกิดเราไม่มีคนรู้จักที่สามารถแบบฝากสั่งได้ แล้วก็จะไปใน Facebook มันจะมีคนที่รับสั่งของใน eBay อยู่เราก็ลอง search ว่าสั่งของ eBay เราถามหลายเจ้ามากเลยเนาะแล้วก็เอาราคาแต่ละเจ้ามาเทียบกัน อย่างเราอะเคย ซื้อกับร้านนี้ใช่ไหม อาจจะถามเขาว่าอยากรู้ข้อมูลตัวนี้ฝากสั่งได้ไหมครับอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวเราจะลองโทรหาพี่คนนี้ดู ฮัลโหลครับ
ครับแล้วครับ
อันนี้ใช่พี่ที่ขายกล้องอยู่ในขายดีหรือเปล่าอะครับ
ใช่ครับ
อยากรู้ว่าแบบว่ากล้องมันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่าอะครับกล้องวีดีโอเทปอะครับ
ใช้ได้ครับ
ก็คือจอติดอัดได้ทุกอย่าง
จอมาไอ้นี่น่าจะเป็นที่แผ่นมันขาดหรือเปล่าไม่รู้จอไม่ติดครับ
หมายถึงว่าสายแพรมันขาดเหรอครับ
ใช่น่าจะประมาณนะครับ
อ๋อ
ที่ว่านะไม่ได้เช็คเดี๋ยวต้อง เอาไปเช็คเอา
อ๋อโอเค
แต่เข้ามองได้ใช้ได้ปกติ
อ๋อก็คือสามารถดูจากช่องมองได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคโอเคไม่ได้มีปัญหาเดี๋ยวผมขอกลับไปคิดก่อนนะครับ
ได้ครับ
ได้ขอบคุณครับ ก็เป็นตัวหนึ่งที่อยู่ในไทยนะครับที่แบบว่าเราคิดว่าราคานี่ดีมากเลย อัดได้แน่นอนอ่ะ ก็ลองดูนะครับก็นี่ก็เป็นวิธีการเลือกซื้อกล้องเทปที่ผมจะมาแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนนะครับเพื่อนๆที่สนใจจะเล่นกล้องเทปด้วยกันนะครับก็ลองศึกษาดู อะไรที่ไม่รู้จริงๆก็ลองถามดูก็ได้ถ้าเกิดผมมีความรู้เรื่องนั้นก็อาจจะมาตอบนะครับก็สำหรับวันนี้ ก็คงมีแค่นี้นะครับ วันนี้ก็GreenFilm ก็คงไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Now, if you'd like to add some of these accessories to your Sony camcorder outfit, stop by a retail store near you.
See you next time on Sony Trends and Tips.